สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พามาชมผักบุ้งอีกแล้วค่ะ อันนี้ผักบุ้งเราอายุได้ยี่เอ้ยได้สิบวันนะคะ จะยี่สิบวันไปนู่น <laughs> สิบวันนะคะเพิ่งจะได้สิบวันค่ะ วันนี้ก็มาพรวนดิน เดี๋ยวจะได้ ให้อาหารเสริมนะคะ หน้าดินหน้าดินเขาแข็งด้วยค่ะพอดีว่าฝนตกลงมาใส่ ก็เลยต้องมาพรวนดินสักนิดนึง มี ไม่รู้ว่าตัวอะไร เขามากัด โคนน่ะนะคะกัดที่ใต้ดินเลย เราก็หาตัวไม่เจอเหมือนกันไม่รู้ว่าคือตัวอะไรอะนะคะ ก็ชมผักบุ้งกันไปนะคะ เรายังเอาไม้ออกไม่หมดนะนะคะกันไว้ก่อนเดี๋ยวหมาเข้ามาลุย ต้องรอให้ผักบุ้งโตกว่านี้สักหน่อยหนึ่งก่อนถึงจะเอาออกทั้งหมดนะนะคะ มีตัวแมลง มีตัวแมลงมาบินวนนะคะ ว่าจะถ่ายซะหน่อยเขาก็ไม่ยอม อยู่นิ่งบินตลอดไม่รู้ตัวอะไร ผักบุ้งเรายังเล็กอยู่เลย โรคมาแล้วโรคค่ะโรค นี่ค่ะ ต้นยังเล็กอยู่เลย โรคมาแล้ว ทางที่ดีก็คือเด็ดออกไปก่อน แต่ไม่รู้ว่าจะ ปลอดภัยไหมเนี่ย ดูท่าทางแล้ว แต่ก็เหลืออีกสิบห้าวัน ตอนนี้เขาอายุสิบวันแล้วอีกสิบห้าวันก็ได้กำหนด เวลาที่จะถอน ก็ค่อยๆดูกันไป ค่อยๆเด็ดทิ้งไป <laughs> ไม่รู้ว่าจะปลอดภัยหรือเปล่า ก็มีหญ้านิดหน่อยนะคะ ดูนี่ ต้นนี้แตกแถวออกมา ก็เลย คุยดินยากนิดนึง แต่ก็คุยได้อยู่ค่ะ ไม่เป็นไร แสงแดดจ้าเลย ว่าจะ ลอง พรวนดินให้ชมนะคะ น่าจะเห็นอยู่ น่าจะเห็นอยู่เนาะ พามาให้ดูหญ้าค่ะ ดูหญ้าขึ้น หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ก็พรวนดินฆ่าหญ้าไปในตัว ปรับหน้าดินให้ผักบุ้งด้วย ภาพก็น่าจะชัดอยู่เนาะ มันก็ย้อนแสงเหมือนกันเล็กน้อย <laughs> แดดแรงแล้วค่ะ เอ่อ ตอนนี้ยัง ยังไม่แปดโมงนะคะ ยังไม่แปดโมงเลย แต่ก็แดดแรงแล้ว นี่ค่ะอุปกรณ์ที่ใช้พรวนดินของเรา มือลิงค่ะ มือลิง เขาเรียกว่ามือลิงนะคะ อ่า เขาล่มละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ